ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ตาในห้วยราชครับ เบิ่งเอาครับผม ถนนหนทางครับ ถนนมานาครับ พี่น้อง ฝนตก บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม นี่ทางทิศตะวันตกครับผมพี่น้อง นี่ฝนตกยามมื้อแลงครับผม เบิ่งเอา แต่ว่าลมกับฝนกำลังเริ่มมาทางทิศตะวันออกครับ นี่ทางทิศตะวันตกครับผม เบิ่งบรรยากาศฝนตกยามมื้อแลงครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องหันไปเบิ่งทางทิศตะวันออก ฝนกำลังมาครับผม แต่ว่าตกมาแฮงแล้วครับพี่น้อง อ่ะ หันมา หันมา นี่ครับผม นี่ทางทิศตะวันออกครับ มืดมาเลยครับผม ฝน คล้ายๆ ฝนหนาวครับผมพี่น้อง มาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
บรรยากาศฝนตกยามมื้อแลงครับผม
หนาวมาพร้อมครับ <laughs> โอ้ ซุมื้อนี้อากาศนี่เปลี่ยนแปลงแบบเร็วครับผม เดี๋ยวไปทางบุญ เดี๋ยวไปทางพี้ครับ เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตกยามมื้อแลงครับพี่น้อง ครับ ข้าวเขียวๆ ครับผม ครับ ให้เบิ่งชั่วคราวนะครับผม เพราะว่าสิเฮ็ดแนวกินครับ มื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินอีกแล้วครับผม มาติดตามว่าจะเฮ็ดหยังกินครับ พ่อใหญ่คำปันเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวกินมื้อนี้ เพิ่นสิโชว์ฝีมือครับผมพี่น้อง มาติดตามครับผม ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้ มาเบิ่งดู มาเบิ่งดู พี่น้องครับผม ย่างปลานิล โอ้ย ย่างอบโพน เขียวปี้ๆ สิกินได้บ่น้อบาดนี้ นี่คือเมนูแรกครับ ย่างปลานิลครับผม
ย่างทิ้งไว้ดิ มันบ่ไหม้
<laughs> มา ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ครับ ย่างปลานิลเห็นแล้ว นี่กำลังสินึ่งข้าวอีกแล้วครับผมนี่ โอ้ ผมเปิดไฟก่อนเดี๋ยวพี่น้อง เอา ใส่ ต้มหยัง
นั่น อันนั้นทำน้ำซุป
น้ำซุป
อันนี้ซิมซุป
ใส่ไอ้ที่ว่าสิเฮ็ดหยังให้สู่กินมื้อนี้ มื้อนี้บ่เฮ็ดครับผม สิปล่อยเพิ่นโชว์ครับผม สิลาบปลาดุกแบบเหนือ เดี๋ยวผมสิเบิ่งว่าลาบปลาดุกแบบเหนือเพิ่นสิเป็นจังได๋ เอามาเบิ่งดู
นี่
เอาสับแล้วตัวนี้
สับแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแต่
สับใส่หยังคือเละจังซั่น ใส่หยังแน่น
สับอีก
อันนี้ใส่หยัง เดี๋ยวเด้อ
ฮะ น้ำพริก
อ๋อ ที่คั่วบ่ นี่สิใส่จังได๋น่ะ
นี่จะคั่วนี่ แล้วก็เอานี่สับใส่อีกทีนึง
เอาพี่น้องมาเบิ่งของเหนือแบบใดครับผม มาติดตามครับ
ติดตามครับ เดี๋ยว
ไงคำปันสิบอกว่ามื้อนี้สิเฮ็ดแบบเหนือๆ ให้ผมกินครับ ลาบปลาดุกครับผม อันนี้ก็ปลาย่างครับผม ติดตามครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม พี่น้องครับผม ฝนตกผ่านไปแล้วครับ ฝนตกผ่านไปแล้วครับ ตกแล่นครับผม ฝนก็ได้ คราวนี้ก็เลยได้โอกาสออกมา สิไปเก็บผักหนอกมากินครับ ลาบปลาดุกแบบเหนือครับผม ติดตามครับ ไป สิมีบ่ สิเหลือบ่ เบิ่งข้าวครับผม เบิ่งน้ำ น้ำน่ะหลายครับผม แต่ว่าข้าวยังต้นน้อยๆ อยู่ เพราะว่าฝนมันมาช้าครับผม หัวก็ได้หว่านปุ๋ยกัน ต้นข้าวก็เลยต้นน้อยครับ นี่บ่อนี่ก็หัวก็เต็มครับผม พ่อใหญ่คำปานครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผักหนอกอยู่ทางพุ้นครับ เคยเก็บอยู่ มาพี่น้องมาติดตามครับ พี่น้อง น้ำท่วมครับผม ธรรมดามันอยู่ต่ำๆ หมดครับ มันจะเป็นผักอยู่ข้างล่างหม่องนั้นครับผม น้ำท่วมครับ แต่ว่า เดี๋ยวไปเบิ่งหามันงอกขึ้นมาข้างบนครับผม โอ้ มีอยู่ครับผม มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับผม มีอยู่ มีอยู่ นี่ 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 มันงอกขึ้นมาอยู่ครับ พอได้กินอยู่นี่ นี่ครับ ผักหนอกครับผม อ่ะ เก็บ เก็บครับผม โอ้ย เด็ดถืกหญ้า ว่ามันเด็ดถืก อันนี้ครับ เป็นหญ้าถึงผักหนอกเลยบาดมานำกัน อึ๊บ เดี๋ยว ได้บ่ พอครับผม อย่าเอาของเพิ่นหลายๆ เดี๋ยวมันสิเบิดครับ <laughs> เดี๋ยวไปล้างน้ำข้างบนอีกทีหนึ่งครับ ผักหนอกครับผม เอาไป ไปล้างข้างบนอีกทีหนึ่งครับ
ใส่ยังมือใส่ นี่ต้นหอมมาซีด้วย
<laughs> ลาบปลาดุก ใส่หยังแหน่ ใส่ข้าวคั่วบ่นี่ ใส่คือกันบ่
ข้าวคั่วใส่
พี่น้องมาบ่ทันวิธีการทำเลยครับผม ข้าจะไปเก็บผักหนอก
เดี๋ยว
<laughs>
เอาต้นหอมมาซีด้วยนะ แซ่บ
ที่ท่านเลยขั้นตอนคือใส่ผักหอมแม่นบ่ เอาละพี่น้องเอ้ย <laughs> เลยบ่รู้เลยว่า ฮู้แต่ว่าเพิ่นใส่บักแข้งบ่
เออ บ่
บักเขือพวงนั่น
เขือพวง มันแซ่บ
บ่
หอม
ก็ใส่พริกป่นคือกันนี่
พริกป่นก็ใส่
ข้าวคั่วบ่ใส่
ใส่
ใส่ข้าวคั่วพร้อม
เออ ข้าวคั่วข้าวเหนียวสีแดงมึงหั่น
อ๋อ นี่ ซิม เจ้าของเฮ็ดเองซิมเอง บ่คันว่าบ่แซ่บก็สิวางเลยล่ะ
หอมแซ่บ
มันต้องให้ผู้อื่นซิมตัว
หอมมาซิม อ่ะ ซิมตัว
บ่ รอขั้นตอนสุดท้ายก่อน
บ่
<laughs> ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอม
เดี๋ยวเอาต้นหอมมาซีก่อน
โอ้ แต่ว่าท่านพี่น้องข้าไปเก็บผัก บ่เป็นหยัง กินให้เบิ่งก็ได้
เนาะ
กำลังนึ่งข้าวครับ รอสักครู่ครับผม
โทรศัพท์ทำไมเองวะ
ฝนพอตกแล้ว พี่น้องครับผม ขั้นตอนการทำของเพิ่นบ่เห็นนำเพิ่นเลยครับ ข้าจะไปเก็บผักหนอกกลับคืนมา เพิ่นว่าสิใส่ผัก ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่หอม ผมเลยบ่ถ่ายครับ ภาษาใส่หอมก็สิบ่ยังบอกว่าขั้นตอนสุดท้ายอยู่เว้ย <laughs> นี่หยังนั่น ต้มบ่ มีฮอดต้มครับผม รสชาติเป็นจั่งใด ซิมเบิ่งก่อนครับผม อันใดแซ่บ ฮ้อนบ่นี่ เซาฮ้อนไปนี่ เซาฮ้อนแล้วไปนี่ ขมหน่อยๆครับ มีหยังอีก มีลาบครับผม เบิ่งผักหนอกครับ มะเขืออยู่ไสวะ มะเขือ อู้ เพิ่นนี่มะเขือ
โอ้ มะเขือหลบ
เขือมันหลบ เดี๋ยวสิซิมลาบเพิ่นครับ เพิ่นบอกว่าลาบครับ ผมเบิ่งแล้วคือป่นนี่แหละ <laughs>
ลาบครับแต่ลาบสุก
ว่าผู้เพจเลย ลาบสุก ไป ซิมลาบครับผมพี่น้อง ก่อนที่กินจริงจังครับ
ต้องซิมก่อน
คุยได้ปะ
แซ่บบ่แซ่บ
ที่บ้านอื่นคุยได้ คุยตอนเลยครับผม
แซ่บบ่แซ่บต้องซดน้ำเนาะแซ่บบ่
ลาบสดน้ำบ่
เอ้าก็ซดน้ำน้ำต้องอยู่
ลาบเนี่ยอะไรก็ได้สดน้ำ
กัดนั่นเห็นบ่น้ำมันน่ะ
<laughs>
ก็ลาบสุกบ่ได้ลาบดิบ
ไอ้กูว่าแกออกหัวกูไม่กินกับหัว
ความน้อย
นะ ปลาหัวมันหน่อยวะบ่ได้กินกับหัวพี่น้อง
สดเบิ้งสดเบิ้งปั๊บได้กินข้าวเลย
เพิ่นบอกให้สดอีกแล้วเอ้า
สดแล้วกินข้าวเลย
สดอย่างนี้กินกับหัว
แล้วสดแล้วเลยกินข้าว
เอาพี่น้อง รสชาติก็คือลาบเท่านั้นแหละครับ แต่ข่อยว่าจืดกว่าลาบเล่าอะ
อันนี้มันปลานิ่นตายครับถ้าปลาตายเขาอย่างบ่ได้
<laughs> จืดกว่าลาบผมเห็ดอยู่ครับผม เอารสชาติคล้ายๆกันนั่นแหละบ่ต่างกันดอกครับใส่หมกไก่หมักอีหยังอยู่บ่หมักอีหยังก่อน แควนมันหยังก่อน หมักแควนใส่อยู่บ่ใส่อยู่บ่
แต่อยู่
บ่
มันดับกลิ่นคาว
บ่ได้ใส่หลายบ่
ใส่หน่อยอย่าจะกินบ่ได้ แต่บ่แควนเพื่อดับกลิ่นคาวครับ
ข่อยอยู่ใส่ล่ะ
แล้ว
พี่น้องมากินข้าวนำกันครับลาบเนื้อ ใส่หมกแควนหน่อยๆเพิ่นบ่กล้าใส่หลายผมย่านผมกินบ่ได้ หมกหัวมีหน่อยเพิ่นว่า
ใส่บ่แล้วบ่แข็ง
นี่ครับ
ย่านคนกินบ่ได้
พังหนอครับเก็บใหม่ๆสดๆ <laughs> แซ่บ แต่พังหนอเพิ่นว่าลาบให้สดเอาแม่นบ่ มันจังสิแซ่บเพิ่นว่า ลาบไม่ต้องสดยังแซ่บเพิ่นบอก หาบ่
แต่ต้มขม
หืม
ต้มไม่ขมอยู่ ขมน้อยๆไม่ได้ขมหลาย
ผมอะไร วันนี้ไม่กินข้าวน้ำเพิ่นซื่อๆหรอกครับผมอุ้ยข้าวร่วง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงฝนตก พาพี่น้องมาเบิ่งครับ
ต้นรอบสองไอ้โนอื่น ใส่อีกน้ำปลา
ยังจืดอยู่บ่
กินเลย
<laughs> แต่จังหวะผมยังว่าจืดครับ เดี๋ยวจะลาบสูตรผมเป็นกินอยู่ครับผม สลับกัน ลาบเนื้อไปแล้ว ลาบเนื้อต้องขมเลยลาบเนื้อ ลาบเนื้อบ่
แต่ว่าเก็บใบบกไหน
นี่ขั้นตอน
นะ ใบบกเลยเป็นยา แก้ช้ำใน แก้หอบแก้หืด เออ พอดี
นวดนั่นบ่
นวดแล้ว นวดแล้ว
เดี๋ยวเจียวลามไปขูดเนาะ แม่นบ่
ลองมันเหรอ
โอ้โห มันแซ่บนะ
ฮะ
หน้าปลามันแซ่บอยู่ แต่
ยังแซ่บ ข้างนอก
กินไปกินมาคือแซ่บ
อ้าว นี่มันหยังเพิ่นน่ะ
นี่
หึ แก้ว
ปลานิล ปลานิลมันตายคือมันบ่ดิ้น ปลานิลตายเนี่ย
สุกบ่นี่
โอ้ ปลานิลตายเนี่ย มันบ่ดิ้น ถ้าปลานิลมันบ่ตายมันจะดิ้นเนาะ นี่ปลานิลมันตายมันดิ้น มันบ่ดิ้น
เนี่ย
แซ่บเด้อปลานิล ย่างปลานิล
นี่หยัง
ย่างปลานิลใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือก็แซ่บ
ได้หยังบ่แซ่บ
ปลานิลนะ ใส่เกลือก็แซ่บเนาะ
ศรัทธาสัมปทา ต้องรู้ว่าใครใน
ถ่ายอยู่ไหม นั่งถ่ายวิดีโออยู่ไหม
ถ่ายอยู่ครับ
นี่แหละเนาะ
กินไปกินมาก็อิ่มตัว
หมดเกลี้ยงแล้ว
<laughs> แซ่บบ่แซ่บเบิดแล้วครับผมพี่น้อง ว่าสิมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่ เฮ็ดถ่ายบ่ทันบ่ทันครับ ข้าไปเก็บผักหนอกครับ ขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับผม <laughs> ผักหนอกก็แซ่บเบิด
ทีเดียวครับ บ่ต้องให้เบิ่ง ให้แต่ชิมพอ สงวน สงวนเคล็ดลับ
กากครับ พี่น้องครับผม จบคลิปครับ คือแต่ว่ามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงฝนตก <laughs> ว่าสิมาเบิ่งมันเฮ็ดกับ <laughs> ไปเก็บผักหนอกครับ ขึ้นมาเรียบร้อยเลย เฮ็ดง่ายเฮ็ดดีครับ ติดตามครับผม ตอนนี้เวลาที่วัดศรีแก้ว พ่อใหญ่คำปาน
ความร้อนแล้วเนาะ
เอิ้นมากินข้าวครับผม มื้อนี้เพิ่นเอิ้นผมมากินข้าว ผมบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเฮ็ดสู่กินนั่น ผมก็เลยไปเก็บผักกลับขึ้นมาเรียบร้อยเลย จบคลิปเลยครับผม บ่เห็นหยังหรอกครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อใหม่ผมจะมาเฮ็ดเองจังสิได้ถ่าย ตอนเราเฮ็ดแล้วบ่รอผมครับ
นู่น ตาปีใหม่ไปถ่าย
จบคลิปครับผม